การแยกตัวประกอบข้อนี้นะ ความยุ่งนะ ไม่ได้ยุ่งที่มันมี x กำลังสองกับ y กำลังสองนะ แต่ความยุ่งมันอยู่ที่ตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยมันมีหลายชุด ข้างหลังก็มีหลายชุด แล้วเราจะเลือกคู่ที่มันถูกต้องหรือเปล่านั่นแหละ โจทย์ของเราคือ ยี่สิบสี่ x กำลังสอง บวก ห้า xy แล้วก็ลบด้วย สามสิบหก y กำลังสอง เราจะต้องดูตัวเลขด้านหน้าคือ ยี่สิบสี่ กับตัวเลขด้านหลังคือ สามสิบหก เนี่ย ยี่สิบสี่ มี ยี่สิบสี่คูณหนึ่ง สิบสองคูณสอง แปดคูณสาม แล้วก็หกคูณสี่ ยี่สิบสี่ เนี่ยมีตัวเลขอยู่ สี่ชุด สามสิบหกอ่ะมี สามสิบหกคูณหนึ่ง แล้วก็ สิบแปดคูณสอง แล้วก็ สิบสองคูณสาม ก็ เก้าคูณสี่ แล้วก็ หกคูณหก ความยุ่งมันไม่ได้อยู่ที่ x กำลังสอง y กำลังสอง ความยุ่งอยู่ที่ด้านหน้ามีหลายชุด ด้านหลังมีหลายชุด ทีนี้เราจะเลือกยังไงล่ะ อันดับที่หนึ่งเนี่ยมันมีสองวงเล็บแน่ๆแหละ เอ้าทีนี้เรามาเลือกกัน ถ้าเลือกคู่นี้กับคู่นี้ ด้านหน้ามันมี แปด กับ สาม อยู่กับ x กำลังสอง ก็เป็น แปด x กับ สาม x อยู่ด้านหน้าของแต่ละวงเล็บ แปด x กับ สาม x ด้านหลังเนี่ยมันมี เก้า กับ สี่ อยู่กับ y กำลังสอง มันก็ต้องเป็น เก้า y กับ สี่ y เก้า y กับ สี่ y เราก็โยงสิ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ต้องเป็น ยี่สิบเจ็ด xy นี่ แปด สี่ สาม สอง ก็เป็น สาม สอง xy บวกกันได้ ห้าสิบเก้า แต่ลบกันได้ ห้า xy จริง อันนี้ก็โชคดีอีกแล้ว ถ้าตัวเลขมันเกี่ยวข้อง เราก็ดูเครื่องหมายกัน บวก บวกต้องเป็นตัวเลขเยอะตรงนี้ อ่า บวก สามสิบสอง xy ทำยังไงกับ ยี่สิบเจ็ด xy แล้วน่าจะได้ ห้า xy โอ้ ชัดๆเลย ลบกันสิ มันก็ได้ ห้า xy เนาะ ฉะนั้น ยี่สิบเจ็ด xy ควรจะเป็นลบ อ่า ต่อมาก็ใส่เครื่องหมายให้ตัวที่เราแยกตัวประกอบ เก้า y โยงกับลบก็ต้องเป็นลบ สี่ y โยงกับบวกก็ต้องเป็นบวก อ่ะ โอเคนะ ฉะนั้นข้อนี้ก็จบที่คำตอบตรงนี้ ข้อนี้นะเราจะไม่ได้แยกตัวประกอบกันตรงๆนะแต่จะเป็นการเช็คคำตอบจากการแยกตัวประกอบที่เขาแยกมาให้แล้ว อย่างข้อหนึ่ง โจทย์คือ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก แปด เอ็กซ์ แล้วก็บวกสี่เขาว่าว่ามันคือ สาม เอ็กซ์ บวกสอง คูณกับ x บวกสอง เขาว่าอย่างนี้ถามว่าถูกไหมวิธีการเช็คนะ ด้านหน้าคูณด้านหน้าเลย ได้เท่าไหร่ สาม เอ็กซ์ คูณ x ได้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองถูกต้อง ด้านหลังคูณด้านหลังล่ะ บวกสี่ถูกต้อง นะแล้วตรงกลางล่ะใกล้ๆคูณกันไงบวก สอง เอ็กซ์ ใกล้ๆคูณกันไง สาม สอง หก บวก หก เอ็กซ์ แล้วก็รวมกันจริงๆรวมกันจริงๆได้บวก แปด เอ็กซ์ ไหมได้ ฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกสิ แต่ทีนี้ลองดูอีกข้อสิถ้าข้อนี้ถูกข้ออื่นต้องผิดถูกปะ อ้าวถ้าอย่างนั้นเราจะมายืนยันความผิดของข้อสองกันเป็นยังไงเอ่ย สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ เจ็ด เอ็กซ์ แล้วก็บวกสอง เท่ากับโจทย์เขาว่าไว้ว่ามันคือ x ลบหนึ่งคูณกับ สาม เอ็กซ์ ลบสอง ทีนี้เราก็มาโยงกัน หน้ากับหน้าคูณกันกลายเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสองถูกต้อง หลังกับหลังคูณกันลบหนึ่งกับลบสองลบคูณลบเป็นบวกเป็นบวกสองถูกต้อง แล้วโยง หาตรงกลางกันนะสาม หนึ่ง สามเป็นลบ สาม เอ็กซ์ เอาโยงนี้ปั๊บกลายเป็นลบ สอง เอ็กซ์ นี่ไง แสดงว่าข้อสองเนี่ยมันแยกตัวประกอบไม่ถูกนะเพราะอะไรตรงกลางเนี่ยมันไม่เท่ากัน แต่ถ้าเราอยากจะแยกตัวประกอบจริงๆอะ เราจะมาแยกตัวประกอบกันดูนะสำหรับข้อเนี้ย มีอันเดียว สามคูณหนึ่ง อันนี้คือสองคูณหนึ่ง ดังนั้นเราก็เป็นสองวงเล็บอ่าก็เป็นสามคูณหนึ่งก็เป็น สาม เอ็กซ์ กับ x แล้วก็สองคูณหนึ่งเขาวางแบบนี้ วางแบบนี้ ใกล้ๆคูณกัน ได้ x ไกลๆคูณกันได้ หก เอ็กซ์ เกี่ยวข้องกับ เจ็ด เอ็กซ์ ได้แน่ๆแล้วเครื่องหมายของข้อสองนี้นะมันควรจะเป็นตามนี้ นี่แล้วก็รวมกันกลายเป็น เจ็ด เอ็กซ์ จริงๆข้อสองจริงๆแยกตัวประกอบที่ถูกต้องต้องเป็นตามนี้ แต่จริงๆเรารู้คำตอบแล้วตั้งแต่อันแรกแล้วแหละคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือ ข้อหนึ่ง เรียบร้อย ข้อนี้จะเป็นการแยกตัวประกอบที่มันมีสองตัวแปรนะ แต่ทีนี้ถ้าเราลองดูดีๆเนี่ยด้านหน้าสุดเลยเนี่ยมันมี x กำลังสอง ไม่ใช่ x กำลังสองตัวเดียวมันมี y ด้วยไอ้ข้างหลังมันไม่ใช่ y กำลังสองมันเป็น y เดียวอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนข้อก่อนๆที่ข้างหน้ามี x กำลังสองข้างหลังมี y กำลังสอง ชอบเอามาหลอกเราอีกละ โจทย์คือ สาม x กำลังสอง y บวก สามสิบ xy แล้วก็ลบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด y ถ้ามันเป็น y กำลังสองโอเคมันคุ้นตาหน่อยแต่ข้อนี้มันเป็น y เดียวแต่ถามว่าไม่อยากให้มันมีได้ไหม y เนี่ยได้พจน์ที่หนึ่งมี y พจน์ที่สองมี y พจน์ที่สามก็มี y เดี๋ยวดึงมาไว้ข้างหน้าสุดเลย y หายเลยตรงเนี้ยนะแต่ไม่ได้หายไปไหนนะหายไปอยู่ด้านหน้าแล้วลูดูตัวเลขนี้เลขสามเลขสามสิบเลขสามคือสามคูณหนึ่ง สามสิบคือสามคูณสิบ หนึ่งร้อยหกสิบแปดก็มีสามอยู่นะแต่ถ้าว่าสามคูณอะไรอ่ะนึกไม่ออกไปตั้งหารดู
สามคูณอะไรเป็นร้อยหกสิบแปดก็เอาร้อยหกสิบแปดหารสามเลยเดี๋ยวก็เจอสามห้าสิบห้าไม่พอดีกันเหลือหนึ่งสามหกสิบแปด
นี่ไงสามคูณห้าสิบหกมีตัวร่วมสาม y สาม y สาม y แล้วก็ตัวร่วมของทั้งสามพจน์คือ สาม y ดึงมาไว้ข้างหน้าสุดภาพเขาให้สามไม่อยู่แล้ว y ไม่อยู่แล้วเหลือหนึ่งกับ x กำลังสองมันก็คือ x กำลังสองนั่นแหละบวกก็ยังเป็นบวกอ่าทีนี้สามไม่อยู่เหลือสิบ y ไม่อยู่เหลือ x กลายเป็น สิบ x ลบก็ยังเป็นลบสามไม่อยู่เหลือห้าสิบหก y ไม่อยู่ก็ห้าสิบหกอย่างเดียวเราก็ดูห้าสิบหกอะไรคูณกันเป็นห้าสิบหก เจ็ด แปด ห้าสิบหกแต่ก็ถามไงว่าเจ็ดกับแปดเนี่ยมันรวมกันแล้วได้สิบป่ะไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้นะเอาปัญหาแล้วห้าสิบหกแล้วอะไรล่ะอะไรล่ะจำได้ตัวเดียวไม่รู้ทำไงแยกตัวประกอบเอานี่ไงเจ็ดแปดห้าหกโอเคแยกต่อสองสี่แปดแล้วก็สองสองสี่แล้วก็แยกอยู่สองคูณสองคูณสองคูณเจ็ดถ้าแบ่งตามเนี้ยมันคือเจ็ดแปดห้าสิบหกแต่ถ้าแบ่งอย่างเงี้ยข้างหน้าจะได้สี่ข้างหลังได้สิบสี่ถามว่าเกี่ยวข้องกับสิบได้ยังได้แล้วข้างหน้าสุดได้ สาม y ทีนี้เราเจอชุดที่เราจะใช้แล้วก็ต้องเป็นสองวงเล็บข้างหน้ามี x กำลังสองแบ่งไปเลย x ละหนึ่งตัวนี่ x กับ x แล้วก็สิบสี่กับสี่เครื่องหมายตรงนี้เป็นบวกตัวเลขเยอะต้องเป็นบวกแล้วสี่เป็นอะไรดีอ่ะถ้าใส่บวกด้วยมันจะกลายเป็นรวมกันกลายเป็นสิบแปดฉะนั้นตรงสี่ก็ต้องเป็นลบโอเคข้อนี้หลอกหลอกสายตาเราไปพอสมควรโอเคข้อนี้จบนะต่อไปเนี่ย เวลาเราเจอโจทย์ที่มันอธิบายอะไรยาวๆนะ เราอ่านไปคร่าวๆก่อนหนึ่งรอบ แล้วให้เราดูว่าเราพอจะทำอะไรตรงไหนได้ โจทย์เนี้ยบอกว่าถ้าแยกตัวประกอบของ สามสิบหก x กำลังสองบวก สอง x ลบสิบ ได้เป็น สอง วงเล็บของนู่นนี่นั่นเขียนอธิบายมาเมื่อ a b เป็นค่าคงตัวแล้ว a และ b มีค่าเท่าไหร่ หลายคนอาจเกิดคำถามแล้ว a b มันมาจากไหนแล้วเราจะรู้ได้ยังไง a กับ b คืออะไร ไอ้กรณีเนี้ยยังไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าเขาถามอะไรเรามาดูก่อนว่าเราพอจะทำอะไรได้ นี่ไง พอจะทำอะไรได้ แยกตัวประกอบซะนะแล้วข้างหลังแยกตัวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู สามสิบหก x กำลังสองบวก สอง x ลบสิบ ดูแต่ละพจน์ตัวเลขของเขาเป็นยังไง มีสองซ่อนอยู่ แสดงว่าเดี๋ยวเราจะมาดึงสองออกไปก่อน ถ้าเราดึงสองออกมาอยู่ข้างหน้าวงเล็บสองไม่อยู่จะเหลือเลขสิบแปดกับ x กำลังสองอยู่ด้วยกัน บวกยังเป็นบวก เมื่อสองไม่อยู่จะเหลือหนึ่งอยู่กับ x ก็คือ x ธรรมดานั่นแหละ ลบก็ยังเป็นลบ เมื่อสองไม่อยู่เหลืออะไร เหลือห้าตัวเดียว x กำลังสอง x แล้วก็ตัวเลข แสดงว่าเดี๋ยวแยกตัวประกอบได้เป็นสองวงเล็บ แล้วมีตัวเลขข้างหน้า คือสิบแปดตัวเลขข้างหลังคือห้าตัวที่ดูเข้าใจง่ายที่สุดคือห้า ห้าคือห้าคูณกับหนึ่งเราก็แยกไปก่อนไงห้ากับหนึ่งอยู่ด้านหลังของแต่ละวงเล็บ ทีนี้มาดูกันไอ้ตรงสิบแปดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เก้า สอง สิบแปด หก สาม สิบแปด แล้วก็สิบแปดคูณหนึ่งอย่างที่บอกนะ ลองเลือกตัวที่มันห่างกันไม่เยอะก็คือหกคูณสาม หกกับสาม มันคือ หก x กับ สาม x ใกล้ๆคูณกันได้ สิบห้า x ไกลๆคูณกันได้ หก x เป็น x เดียวได้ปะอืมไม่ได้อะบวกกันได้ยี่สิบเอ็ดลบกันได้เก้าไม่ได้ เราก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนชุดของตัวเลขนะ สลับตำแหน่งกันก่อน เอา สาม x มาอยู่ข้างหน้า สาม x เอาหก หก x มาอยู่ข้างหลังมั่งอย่างนี้ ใกล้ๆคูณกันได้ สามสิบ x ใกล้ๆคูณกันได้ สาม x โอ้โห เป็น x เดียว ยิ่งยากอีกเลย แสดงว่าไอ้หกกับสามเนี่ยไม่ work ก็แหละ เก้ากับสองแล้วกัน เก้า เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ ใกล้ๆคูณกันได้ สิบ เอ็กซ์ ใกล้ๆคูณกันได้ เก้า เอ็กซ์ นี่ได้แล้ว สิบ เอ็กซ์ กับ เก้า เอ็กซ์ บวกกันได้ สิบเก้า ลบกันได้ x เดียวโอเคชุดนี้แหละตำแหน่งนี้เป๊ะเลยทีนี้เรามาดูเครื่องหมายกัน ตรงนี้เป็นบวกตัวเลขเยอะก็ต้องเป็นบวก เก้า เอ็กซ์ เป็นอะไรดีถึงจะได้ x เดียวก็ต้องเป็นลบ เก้า เอ็กซ์ อ่าทีนี้ก็แยกตัวประกอบเรียบร้อยห้าโยงกับบวกก็เป็นบวก หนึ่งโยงกับลบก็เป็นลบ ทำเท่าที่ทำได้ส่วนแรกเสร็จแล้วโอเค พักไปก่อน แล้วทีนี้มาดูส่วนที่สอง ได้เป็นเท่านี้ ตำแหน่งเนี้ยเรามาเทียบเคียงกับที่เราแยกตัวประกอบดู สอง ax บวกห้า แล้วก็ bx ลบหนึ่งนี่ไงมาจากบรรทัดสีเขียวแล้วเราก็เทียบเคียงกัน ข้างบนคือเก้าข้างล่างคือ a เพราะฉะนั้นเนี่ยได้แล้ว a เท่ากับเก้า b ของเราก็ต้องเท่ากับสองนี่ไง ทำเท่าที่ทำได้ก่อน แล้วมาเทียบเคียงกับข้อมูลที่เขากำหนดให้ ตำแหน่งต่อตำแหน่งมันต้องเป็นค่าเดียวกันเราก็ได้ค่าออกมาแล้ว a คืออะไร b คืออะไรนี่คือคำตอบ โอเคจบ หลักการข้อนี้เหมือนข้อก่อนหน้านี้นะ คือโจทย์เนี่ยมันจะยาวๆหน่อยแล้วก็คำถามเนี่ยมันจะงงๆหน่อยให้ทำในส่วนที่พอทำได้คือ ให้แยกตัวประกอบให้เสร็จก่อน ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเริ่มแยกตัวประกอบกัน แปดกำลังสองลบ สิบสี่ x ลบสิบห้า มันมีสิบห้าข้างหลังเนี่ยสิบห้าคูณหนึ่ง กับ ห้า ห้าคูณสามส่วนข้างหน้ามี แปดคูณหนึ่ง แล้วก็สี่คูณสอง ถ้าเราจะแยกตัวประกอบเนี่ย จะทำตามใจฉันอย่างเดียวก็กระไรอยู่เนาะ เอา ให้ดูตัวโจทย์นี้ เขาจะไกด์มาแล้วแหละว่าข้างหลังเนี่ยมันต้องเป็นชุดของสามกับห้าเครื่องหมายยังไม่ต้องซีเรียสนะเอาสามกับห้านี่แหละเขียนสามกับห้าตามการบอกใบ้ของโจทย์แต่ทีเนี้ยตัวที่เราต้องเลือกจริงๆเนี่ยคือ ชุดข้างหน้านี่แหละมันคือ สมมติลองเอาสี่กับสองแล้วกัน ก็เป็น สี่ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ แล้วก็โยง สาม สอง หก เอ็กซ์ สี่ ห้า ยี่สิบ เอ็กซ์ อ้าวได้ได้ได้เกี่ยวข้องกับสิบสี่ได้ฉะนั้นงั้นมาดูเครื่องหมายกันเครื่องหมายมันเป็นลบตรงนี้เป็นลบฉะนั้นตรงเยอะคือยี่สิบก็ต้องเป็นลบลบยี่สิบ เอ็กซ์ ตามด้วยลบ หก เอ็กซ์ จะกลายเป็นอะไร ลบ ยี่สิบ ลบหกจะเป็นลบ ยี่สิบหก เอ็กซ์ ไม่ใช่ลบ สิบสี่ เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เป็นลบไม่ได้ ฉะนั้นลบ ยี่สิบ เอ็กซ์ บวกกับ หก เอ็กซ์ จะได้ลบ สิบสี่ เอ็กซ์ นี่ใช่เลย หก เอ็กซ์ ต้องเป็นบวก สาม โยงกับใคร สาม โยงกับบวก สาม ก็เป็นบวก ห้า โยงกับใคร ห้า โยงกับลบ ห้า ก็เป็นลบ อ่า โอเค พอแยกตัวประกอบได้ ก็มาเทียบเคียงกันสิ เทียบเคียงกับที่เราแยกตัวประกอบจริงๆออกมา ของเขาได้แค่นี้เอง มีการบอกใบ้ เราไม่บอกทั้งหมดนะ เราบอกติด A ติด B ไว้ แต่เราพอแยกตัวประกอบเสร็จปุ๊บ เทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งเนี่ย ข้างหลังบวกสามเหมือนกัน อ่า ด้านท้ายสุดลบห้าเหมือนกัน ฉะนั้นไอ้ตัวข้างหน้านี่ว่าต้อง สี่ กับ A มันตำแหน่งเดียวกัน อ้าว เพราะฉะนั้น A ก็เท่ากับสี่ไง แล้ว B อ่ะ B bx กับ สอง เอ็กซ์ มันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ฉะนั้น B ก็เท่ากับสอง อ่ะ โอเค นี่ข้อนี้ก็จบหลักการเดียวกับข้อก่อนหน้านะ โจทย์นี้จะคล้ายๆกับโจทย์ข้อก่อนๆนะ คือจะมีข้อกำหนดอยู่หลายๆส่วน แล้วก็จะถามว่า A B C มีค่าเท่าไหร่ ถ้าเราคิดว่าจะหา A B C ด้วยวิธีไหน เนี่ยมันจะไปไม่ค่อยถูก แต่ถ้าเรามองว่าในข้อเนี่ยเราพอจะทำอะไรได้ก่อนนะ ช่วงต้นคือแยกตัวประกอบของ ax กำลังสองบวก bx บวก c อันนี้ไม่มีตัวเลข ไอ้ส่วนเนี้ยทำอะไรไม่ได้ แต่ส่วนที่ทำได้คือตรงเนี้ยถามว่าลักษณะเนี้ยเราจะทำอะไรกับมันดี มันคือวงเล็บสองวงเล็บคูณกัน วงเล็บของ สี่ เอ็กซ์ ลบเจ็ด คูณกับวงเล็บของ สี่ เอ็กซ์ บวกเจ็ด ถ้าสองวงเล็บคูณกัน ก็ต้องทำการคูณกระจาย ตามนี้ อ่ะ โยงสีแดงเนี่ย สี่ เอ็กซ์ คูณ สี่ เอ็กซ์ ก็เป็น สิบหก x กำลังสอง แล้วก็สีแดงอีกเส้นหนึ่งอ่ะ สี่ เอ็กซ์ คูณกับบวกเจ็ด ก็ต้องเป็นบวก ยี่สิบแปด x อ่ะ ต่อไปก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินลบเจ็ดคูณกับบวก สี่ เอ็กซ์ ฉะนั้นคำตอบก็ต้องเป็นลบ ยี่สิบแปด เอ็กซ์ แล้วก็คู่สุดท้ายคือลบเจ็ดคูณบวกเจ็ดได้ลบ สี่สิบเก้า ก็คิดตัวเลขให้เสร็จ สิบหก เอ็กซ์ กำลังสองบวก ยี่สิบแปด เอ็กซ์ ลบ ยี่สิบแปด เอ็กซ์ เป็นยังไง หายไป แล้วก็ตามด้วยลบ สี่สิบเก้า อ้าว ส่วนนี้เสร็จแล้วถูกไหม ทีนี้เราก็เทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งไง ซึ่งมันต้องเท่ากับตัวโจทย์ ax กำลังสองบวก bx บวก c a คือตัวเลขหน้า x กำลังสอง ฉะนั้น a เท่ากับ สิบหก แล้ว b อ่ะ b อยู่หน้า x ถูกปะ แล้วก็ที่เราคำนวณแล้วเนี่ยมันไม่มี x แสดงว่า b คือศูนย์ แล้วก็ c คือตัวเลขล้วนๆคือลบสี่สิบเก้า อ่ะโอเคก็ตามนี้ อันนี้คือคำตอบ จบเรียบร้อย โจทย์สั้นๆคำสั่งตรงๆมาแล้วดีจังเลย มีพหุนามมาให้ชุดหนึ่ง แล้วบอกว่าแยกตัวประกอบได้อะไร เริ่มต้น ล็อกโจทย์ก่อน สี่ เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ สิบสอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก แปด เอ็กซ์ บอกครู ทำไมเป็นกำลังสามอ่ะ ก่อนหน้านี้มันยังเป็นกำลังสองอยู่เลย เออนั่นน่ะสิเราจะทำยังไงล่ะ กำลังสามเนี่ยโอเคมันยากใช่เนาะแต่เราบอกว่าทำให้เป็นกำลังสองได้ไหมล่ะ x กำลังสามแสดงว่ามี x สามตัว ตำแหน่งนี้ x กำลังสองแสดงว่ามี x สองตัวตำแหน่งนี้มี x แสดงว่าเราดึง x ออกมาได้ตัวหนึ่ง แล้วไอ้ตัวเลขสี่ ดึงได้ มีสี่ไงก็คือสี่ก็คือสี่คูณหนึ่ง สิบสองก็คือสี่ สี่คูณสาม แปดคือสี่คูณสอง ฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราดึงออกมาได้คือ สี่ เอ็กซ์ อ่ะทีละขั้นเนาะถ้า สี่ เอ็กซ์ ออกก็เหลือ หนึ่ง เอ็กซ์ กำลังสองก็คือ x กำลังสอง ลบยังเป็นลบ สี่ออกไปแล้ว x มีสองตัวออกไปตัวหนึ่งก็ต้องเหลือ สาม เอ็กซ์ บวกยังเป็นบวก เพราะสุดท้ายเสียไปแล้ว แล้วก็เอา x ออกไปด้วยก็จะเหลือสองอย่างเดียวฉะนั้นหน้าตาก็เป็นแบบนี้ ในการแยกตัวประกอบเนี่ยบางทีมันมีวิธีหลายๆวิธีในข้อเดียวกันซึ่งวิธีอันแรกเนี่ยก็คือเบสิกเลยคือการดึงตัวร่วม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะหน้าตาคุ้นๆนั่นแหละ หน้าตาคุ้นๆอ่า สี่ เอ็กซ์ ยังอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม วงเล็บนี่มัน x กำลังสองเราก็ต้องแบ่งเป็นสองวงเล็บ ถ้าสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กำลังสองหรือตัวเลขข้างหน้า x กำลังสองไม่มีให้ดูที่ตัวเลขสุดท้ายทันทีมีตัวเลขอยู่ชุดเดียวถ้ามีตัวเลขอยู่ชุดเดียวเขียนเลย สองกับหนึ่ง ส่วนด้านหน้านะมันมี x กำลังสองก็คือมี x สองตัวแบ่งกันวงเล็บละหนึ่งตัวตามนี้ ทีนี้มาดูเครื่องหมาย เรายึดตำแหน่งตรงนี้เป็นหลักตัวมากต้องเป็นเครื่องหมายเดียวกันก็คือสองต้องเป็นลบ แล้วทีเนี้ยควรจะเป็นบวกไหมอะ ตรงหนึ่งอะจะเป็นบวกดีไหม ลบสองบวกหนึ่งได้ ลบหนึ่ง ไม่ดี เพราะเราต้องการลบสามทีนี้ ลบสอง ลบหนึ่งได้ ลบสามดีเลยฉะนั้นหนึ่งก็เป็น ลบ แยกตัวประกอบเสร็จเรียบร้อยจบ ลักษณะโจทย์ที่แบบทดสอบชอบเอามา แต่นักเรียนไม่ชอบที่จะเจอมัน โอเคเหมือนเดิมนะ คือมันมีข้อกำหนด ข้อกำหนดคือข้อกำหนดก็คือ นี่ไง มีผู้นำอันหนึ่ง หก x กำลังสองบวก สิบสาม x ลบห้า ถ้าแยกตัวประกอบแล้วจะได้เป็น ax บวกห้าคูณกับ bx ลบหนึ่ง เกิดคำถามเหมือนเดิมเนาะ มันได้ยังไงอะเออเนาะแล้ว a กับ b คืออะไรล่ะใช่อ่าเสร็จผลสงสัยบอกไอ้ท่านท้ายตรงเนี้ยยังไม่ต้องสนใจมันเหมือนเดิมทำอะไรก่อน แยกตัวประกอบมันสิ แล้วเดี๋ยวจะรู้ หก x กำลังสองบวก สิบสาม x ลบห้า มีสัมประสิทธิ์อยู่หน้า x กำลังสอง แล้วก็ดึงตัวร่วมไปอยู่ข้างหน้าวงเล็บก็ไม่ได้ต้องแยกตัวประกอบตามที่โจทย์กำหนด ถ้าข้างหน้ามีตัวเลขอยู่ หกคืออะไรคูณกันเป็นหกก็มีอันที่หนึ่ง หกคูณหนึ่ง อันที่สอง สามคูณสอง แล้วห้าล่ะห้ามีห้าคูณหนึ่งอย่างเดียวอ่าโอเค อย่างน้อยง่ายอยู่ครึ่งหนึ่งคือตัวเลขข้างหลังมีอยู่ชุดเดียว การแยกตัวประกอบของ x กำลังสองก็ต้องมีสองวงเล็บชัวร์ๆเขียนรอไว้ ชุดข้างหน้าหรือชุดข้างหลังที่มีตัวเลขชุดเดียวให้เขียนอันนั้นแหละชุดข้างหลังมีชุดเลขชุดเดียวคือห้ากับหนึ่งเขียนให้สัมพันธ์กับโจทย์นิดนึงห้าข้างหน้าหนึ่งข้างหลังสนใจเครื่องหมายไหมยังนะสนใจแค่ตำแหน่งก่อนมีห้ากับหนึ่งทีนี้อยากเอาอะไรเนาะหกกับหนึ่งเนี่ยยังไม่เอา ยังไม่อยากยุ่งกับมันนะเอาตัวเลขคู่ที่มันห่างกันน้อยที่สุดคือสามกับสองแต่ไม่ใช่สามกับสองธรรมดามันคือ สาม เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ อ่ะโอเคใกล้ๆคูณกัน ห้า สาม สิบห้า สิบห้า เอ็กซ์ สอง หนึ่งได้ สอง เอ็กซ์ ได้สิบสามจริงๆเอามาลบกันถูกปะทีนี้มาดูเครื่องหมายบวกตรงนี้ต้องใส่ที่ตัวเลขเยอะ สอง เอ็กซ์ ก็ต้องเป็นลบสิบวกสิบห้าลบ สอง เอ็กซ์ ได้บวก สิบสาม เอ็กซ์ โอเคนะ อ่ะฉะนั้นห้าโยงกับบวกก็ต้องเป็นบวก หนึ่งโยงกับลบก็ต้องเป็นลบ อันนี้เปรียบเทียบสัมประสิทธิ์กับโจทย์ มันคือ ax บวกห้า bx ลบหนึ่ง ตำแหน่งบวกห้าบวกห้าเหมือนกันลบหนึ่งลบหนึ่งเหมือนกันทีนี้ก็คือหน้า x ของเราคือสองหน้า x ของโจทย์คือ a เอ้านี่ก็ชัดๆเลยฉะนั้น a เป็นอื่นได้ไหมล่ะตำแหน่งตรงนี้เหมือนกันไปเลย a ก็ต้องเป็นสองเหมือนกับสีดำสิถูกไหม อ้าวแล้ว bx ลบหนึ่งอ่ะลบหนึ่งข้างหลังก็เหมือนกันฉะนั้น b ของเราก็ต้องตัวตรงกับเลขสามอ่ะ b ก็เท่ากับสาม เอโอเคซึ่งก็ถามแค่ a กับ b มีค่าเท่าไหร่เราก็ได้และเขาไม่ได้เอาไปคิดอะไรต่อก็ตอบแค่นี้แหละนะโอเคจบ โจทย์นี้ก็เป็นโจทย์ที่จะต้องแยกตัวประกอบกันก่อนเนาะ A B C D ยังไม่สนใจล่ะ ทีนี้ในการแยกตัวประกอบ มี x กำลังสองอยู่ข้างหน้าแล้วก็ y กำลังสองอยู่ข้างหลัง โจทย์คือ เก้า x กำลังสองบวก ยี่สิบ xy บวก สี่ y กำลังสอง เคยให้ข้อสังเกตไปทีหนึ่ง ถ้าข้างหน้าสุดเนี่ยพจน์หน้าสุดเนี่ยเขียนอยู่ในรูปกำลังสองได้ ข้างหลังสุดก็เขียนอยู่ในรูปของกำลังสองได้กำลังสองแบบทั้งหมดนะ น่าจะลองกำลังสองสมบูรณ์ก่อน เก้า x กำลังสองคืออะไร คือ สาม x ทั้งหมดกำลังสอง สี่ y กำลังสองคืออะไร สี่ y กำลังสองคือ สอง y ทั้งหมดกำลังสอง กำลังสองสมบูรณ์คืออะไร หน้ากำลังสอง บวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ให้เราเช็คตรงกลาง เช็คตรงกลางคือตามสูตรนะ บวกก็คือบวก สองก็คือสองตามสูตร หน้าของเราคือ สาม x หลังของเราคือ สอง y แล้วเราก็เช็คไงว่าชุดเนี้ย ชุดเนี้ย ชุดเนี้ยมันเหมือนกับโจทย์เราไหม สิบสอง ได้ สิบสอง xy ใช่โจทย์เราไหม ไม่ใช่ อันนี้มันได้แค่ สิบสอง xy ถูกไหม อ้าว เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่เป็น กำลังสองสมบูรณ์ ถ้าไม่เป็นกำลังสองสมบูรณ์ เราก็แยกตัวประกอบแบบปกติที่เคยทำ ดูที่เก้าก่อน เก้า เก้าคือ เก้าคูณหนึ่ง กับอีกอันหนึ่งคือ สามคูณสาม สี่อ่ะ สี่ก็สี่คูณหนึ่ง กับสองคูณสอง ไอ้สามคูณสามกับสองคูณสองเนี่ยจับคู่กันไม่ได้ แต่ข้างหน้าอาจจะเป็นสามคูณสาม ข้างหลังอาจจะเป็นสี่คูณหนึ่งก็ได้ สมมุติ สามคูณสาม ก็เป็น สาม x กับ สาม x จะจับคู่กับสอง สองกับสองก็ไม่ได้นะ นะ ให้ลองสี่กับหนึ่งถูกปะแต่ไม่ใช่สี่กับหนึ่งธรรมดา เพราะอะไร มันมี y กำลังสองก็เป็น สี่ y กับ หนึ่ง y ก็คือ สี่ y กับ y ทีนี้โยง ได้ สิบสอง xy ได้ สาม xy เป็น ยี่สิบ xy ได้ไหมอ่ะ อืม ไม่ได้ แล้วถ้าสลับที่กันนะ สี่ y กับ y สลับที่กันนะ มันก็เหมือนเดิม ข้างหน้ามันเหมือนกันถูกไหม ฉะนั้นว่า สาม x กับ สาม x จับคู่กับ สอง x สอง y สอง y ไม่ได้ สาม x กับ สาม x ก็จับคู่กับ สี่ y กับ y ก็ไม่ได้ แสดงว่าสามเนี่ยใช้ไม่ได้แน่ๆ อ่าโอเค ถ้างั้นข้างหน้าก็ต้องเปลี่ยนเป็น เก้า เก้า x กับ x เก้า x กับ x เดี๋ยวเลือกสองกับสองนะแต่ไม่ใช่สองกับสองธรรมดาถูกป่ะมันเป็น สอง y สอง y กับ สอง y เอาเช็ค ใกล้ๆคูณกันได้ สอง x y ใกล้ๆคูณกันได้เก้า สอง สิบแปด สิบแปด x y อ่านี่ไงเกี่ยวข้องกับยี่สิบจริงๆด้วย ถ้าเกี่ยวข้องกับยี่สิบใส่เครื่องหมายเนาะ เครื่องหมายตรงนี้เป็นบวกตัวนี้ก็ต้องเป็นบวก แล้วทำยังไงถึงกลายเป็นยี่สิบก็บวกสิบแปดก็ต้องบวกอีก สอง x y นี่ไง สองโยงกับบวกก็เป็นบวก สองตัวนี้โยงกับบวกก็เป็นบวกอ่ะแยกตัวประกอบเรียบร้อย โอเค ของเราแยกตัวประกอบเรียบร้อยตัวเลขครบถ้วนแต่ทีนี้โจทย์ก็บอกว่าแยกตัวประกอบแล้วได้เป็นตัวแปรแล้วก็มาเทียบกันเลยมันคือ ax บวก by แล้วก็ cx บวก dy ตำแหน่งต่อตำแหน่ง a ตำแหน่งเดียวกับเก้า เพราะฉะนั้น a ก็เท่ากับเก้า b ตำแหน่งเดียวกับสอง b เท่ากับสอง c x กับ x ฉะนั้นไอ้ x เนี่ยไม่เห็นอะไรมันมีหนึ่งอยู่แสดงว่า c ก็เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ d ก็เท่ากับสองโจทย์ถามหา a บวก b บวก c บวก d ก็เอาตัวเลขทั้งหมดนั่นแหละมาบวกกัน ออกมาเป็น สิบสี่อ่าโอเคก็ตอบตามนี้ เรียบร้อย